ฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วก็กดกระดิ่ง กดกิ่งเพื่อแจ้งเตือนครับผมอ๋ออย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ก่อนอื่นสวัสดีก่อนครับ สิพาไปเบิ่งกัน ยายตาดำชื่อเขาฮ้องกันแมงสดิ้งคือแมงสดิ้งใหญ่ไหมครับพี่น้องมีไข่ไหม มีไข่แล้วสิมาแกงใส่หน่อไม้ส้มแล้วกัน ก้อยไข่มดแดงไข่มดแดงเขาส่งมาแต่บ้านนอกทั้งกาฬสินธุ์เฮาบ่แหละแต่ว่าส่วนสิมาฮอดกรุงเทพมันก็ มีกลิ่นบูดกลิ่นเน่านะเฮาก็ต้องต้มซะก่อนพี่น้องท้องเขาบ่เสียเฮาจะไปก้อยสุกก้อยดิบเลยบ่ได้เด้เพราะว่าแป้งข้างในไข่มดแดงมันสิเสียเฮาต้องต้มให้มันสุกซะก่อนครับ ลูกชายโทรมาบอกเมื่อคืนนี่ว่า ไมค์พ่อบ่ค่อยดังว่าซั่นว่า พูดนะครับไมค์ผมครับแน่นอนบ่ครับดัดแปลง <laughs> ไมค์บูยาครับบ่ได้โฆษณาขายเขาเด้ครับแต่ว่านี่แหละครับว้ายสุดยอดแล้วครับพี่น้องเฮาเหน็บก็ได้ครับ เหน็บข้อเสียก็ได้ครับ ปั๊บผมเนี่ย แบบสุดยอดนะ <laughs> พี่น้อง ครับไปเบิ่งนำกันยายตาดำแล้วเห็นยังครับ แพมแพมแพมอันนี้เท้าเอาลงไปเท้าโอ้นี่ครับต้มไข่มดแดงครับ ต้มไข่มดแดง อันเท่าสิก้อยสดๆเลยก็ก้อยได้แต่ว่าย่านท้องเสียครับว่ากับคุณหมอนี่ว่าอย่างเดี๋ยวก็เท่า
เขาเอิ้นลวกบ่ได้เอิ้นต้ม
ลวกก็ใส่เพิ่นว่า ครับลวกไข่ลวกให้มันสุกไหมพี่น้อง FC เอาใส่เกลือนะครับ โอ้สุดยอดนี่ครับแบบนี้ครับว่าเก็บทองแท้ครับนี่ครับ นี่ครับเพราะว่าไข่มดแดงนี่เขาส่งมาไม่หูจากมือนี่พี่น้องส่วนสิมาขึ้นมาจากป่าเนาะส่วนสิขึ้นมาจากป่าเนี่ยส่วนสิ มาหอดมาแช่น้ำแข็งไว้นะครับเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนนะครับส่วนสิมาแช่น้ำแข็งแช่ยังไว้ FC กับเบิ้งเอาครับนี่คือลวกนะครับนี่ลวกมันสุก อันนี้เป็นอย่างนี้ แมงสลิง นี่ครับแมงสลิงไงครับ อันนี้ก็ต้องลวกก่อนนี่ครับนี่แต่หลังรถต้มน้ำมันลวก สลิงไงเพราะว่าสีได้ก้อยโอ้สีได้คนก้อยให้แซ่บ
แกง
แกงใส่น้ำผสมมาสั่นพี่น้อง อันนี้คือสีแกงใส่น้ำผสมพี่น้องเนี่ย ต้องมาเด็ดอันนี้ออกก่อนบ่
เด็ดปีกกับเด็ด
เด็ดปีกเด็ดก็เด็ดหัวออกก่อน
หาง
เอารอตอนแกงสุกครับ ก้อยไข่มดแดงสุกนะพี่น้องเด้อ ก้อยไข่มดแดงสุกแล้วก็ เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งครับนะครับ เขาจะไปค้นมันครับมันไข่มดแดงสีแตกครับลวกให้ข้างในมันสุกพี่น้องให้แป้งข้างในมันสุกครับ เอาพี่น้องแล้วพี่น้องมาเลยมา ป้าดช่วงก็เป็นแต่แซ่บครับพี่น้อง นี่ครับ แกงจิ้งหรีดใส่หน่อไม้ส้ม FC เดี๋ยวขอชิมก่อน แกงจิ้งหรีด ใส่หน่อไม้ส้มโอ้คือเป็นแต่แซ่บใช่พี่น้องหอมผักอีตูบัดนี้ ครับ นี่ครับ มาเด้อมาเด้อครับเดี๋ยวซีมาก่อนพี่น้อง เข้าบรรยากาศ มันคือสมัยไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไถนาหุ่นเนาะพี่น้อง ไถนาหุ่นยังอยู่ทงไฮ่ทงนาเดี๋ยวเขาไปหา เก็บกินดีกินซ้อนในอันน้ำปลาเพียงเนาะโอ้ยจะไปกินฮอดบ้านเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยไข่มดแดง ไข่มดแดงกันแล้วแล้วครับ
มา
ผัก กุมผักกาม
ฉันชอบ
นี่ดองผักกุมผักกาม ครับขออนุญาต พูดนะผักปลาบ้านเฮา มีสุภากระโดด แก้วปลาแดก โอ้ย ลองก่อนพี่น้องเป็นทาบ่ มันก็แซ่บอยู่แล้วพี่น้อง กับแก้วปลาแดกเนาะ ถึงผักปลาเถา
อืม
ผักพี่น้องถึงผักก่อนเนาะ ใบบักตูมพี่น้อง เดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกว่า ไข่มดแดงเนี่ยเขาต้องลวกก่อนเนี่ย มันหลายมือเนาะ นี่ครับเขาได้กินไข่มดแดงเลยแซ่บแซ่บแซ่บกว่าข้าวก้อยสดพี่น้องเนี่ย
เขามาคือตอนเขาไปแย่เอง เขาไปแย่เองมันไง
เอาอะไรครับ หอยแล้วคือไข่ก้อยไข่มดแดงแซ่บเราพี่น้อง น่าจะดำ เพื่อได้กินสะอาดด้วยครับ ฉันจะกินบ่สุกขัดบ่กินเด้ โน้เจ๊น่าจะแซ่บแล้วนะเรา ไม่กินหอยบ้านเถอะพี่น้อง โอ้ย ย่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปกับแม่ตะกี้มานั้นหงเนาะ ดอกติ้วดอกหยางอ่อน อยู่ทางนั้นหาเก็บผักหวานน้ำโขกขึ้นโขกขึ้นท่านพี่น้องเอ้ย ใบกระโดดครับ เจียวไปเดี๋ยว ไปเนี่ย อันนี้ผักกุ้มครับเนี่ย ซื้ออยู่ตลาดครับผักกาดบ้านเฮาเลยพี่น้องเนี่ย ผักกุ้มผักกาม ลองซื้อมาซีเมืองไปตลาดเมื่อวานเนี่ยพี่น้อง ตลาดเล่า เขาจะดองด้วย ชม ก็คือเขาจะดองนะพี่น้อง ครับ แกงน้ำผสมเทน แซ่บ พี่น้อง เขาจะได้ความมัน เนี่ย ได้ความมันของ จิ้งหรีด นั่งบนหอ ช่วยกินกับแซ่บได้ตังค์
แกงไว้บนหรอ
เพื่อเดี๋ยวแกงมาเลยพี่น้องเดี๋ยวมือหนาซื้อมาก้อย โอ้ยไข่มดแดงแซ่บนี่ครับเพราะว่ามันสุก โอ้ยพี่น้องเอ้ย มากลุ่ม จนโดนได้กินเนาะ มันก็ครับคนแล้ว ครับ บอกตุ้มก็กระโดนกระปุกอยู่บ้านนี่แหละครับ มาปลูกของปลา ผักปลา ครับ นี่พอดีจังสิละครับ ลูกเมียมาเค็ดมาสั่ง ก็จะสอบ เนาะ
อย่างแบบ ได้
มันก็แซ่บตัวอย่างคือแนวอะไร
อย่ากินหลายเด้อมันสิอ้วน อย่ากินหลายเด้อมันสิอ้วน
มันเห็นมันยังได้กันเนี่ย เบรกมาอยู่เลยพี่น้อง ถลายแล้วเบรก
นี่ดอกยาง ดอกยางมันหลัง
ดอกยางมันนี่ละเบรกบ่อ้วนนั่น ลงคอยติดที่เบรกได้ตอนเนี้ย บ่อยู่ ครับ ครับคุณเสีย สมบัติแซ่บแท้เป็นน้องเอ้ย ทำเสือร้อนไม่รู้เท่า จำเจ้าใช่ไหมน้อง ห้องผมดูอากาศบ่ เดี๋ยวฉันเอาอือวะ
พัดลม
ปิด เดี๋ยว พยาบาลกันพี่น้อง เสียงอือเขาแน่น
เพิ่งกินเที่ยงมาเด้อนี่ ก้อยไข่มดแดง ว่าอยากมาเด้อ
ลองกินเที่ยว ไม่ต้องกินเที่ยวไม่ต้อง แซ่บ ไทยสารมาเออ เนี่ย บ่เห็นหน้าเห็นตากันจักเที่ยช่วงนี้จนบ่คันไปตายจั่งใดพวกนี้ก็ได้ ครับ คือสิยากคักงาน ดองผักกุมพี่น้อง ผักกุมผักกามเหรอ ภาคอีสานของผักกามเนาะ
มันตะโกนให้ใคร
จำเจียวไทย โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ใส่จิ้งหรีดไข่เนาะ
เอาอ่อน
ผักปลาโมอื่นที่ครับอยู่บ้านทางอุ่น เพราะปลูกไว้กับยายจะดำ บักตูมนี่ก็ซื้อมาต้นประมาณหน่อยพันเนี่ยนี่เก็บหมื่นแล้วครับ ซื้อต้นใหญ่มาเรื่องไปพันกว่าบาท แล้วก็ไม่เลี้ยงหรอ ครับผมมาปลูกให้พร้อมเนี่ยผมมาจากสระบุรีผม ครับ ไข่มดแดง เว้าตามรักแหละพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงเฮ็ดสุกแซ่บกว่าเฮ็ดดิบนี่ เขาต้องต้มให้แป้งข้างในมันสุกซะก่อนพี่น้อง เนาะ
ลวกลวก
ลวกให้แป้งมันสุกซะก่อนยำมันสีหอมเลยพี่น้อง
คือเขาแกง
คือเขาแกงทำไมแหละ ให้เขา บ่ลวก ทำมาแกงนี่มันโอ้ย่านท้องเสียเนาะ จะมาจากมือแล้วเนาะ จนจะมาหอดเนาะ เฮียแล้ว ความแซ่บเนี่ยมันบ่หามผู้ใดเนี่ย นี่เขาเอาไปใส่ข้างบนเนี่ย
ที่เราเรียน
เบื้อขี่รถเด่นเบาๆบ่ขี่เล่นน้ำตัว ถึงน้ำมันรถเนาะ ครับ
มันลงมือเนี่ย เดี๋ยวค่ะมันลง
มาพี่น้องมา โอ้ สมาแสบแต่เหรอ แกงจิ้งหรีดครับจิ้งหรีดไข่ มันมาเป็นจิ้งหรีดพี่น้อง ของห้องนี้ก็
สดิ่งตัวไง
สดิ่งไงแม่พี่น้องพูดน่ะ สดิ่งตัวไง คือกี่หลนนี่เนาะกี่นายนี่ครับตัวเท่าพี่ก้อยแบบ
มีปมบอก
กี่ปมอีกอย่าง บ่แม่น
เออกินหลน
กี่หลนอันนี้หันเป็นกี่หลนนะพี่น้อง โอ้ยหอม ใบผักตูมพี่น้องหอม หอมจนดังสิหักกระโดดดังให้หักอยู่แล้ว ดังให้หักยังแบบอยู่ มาหอมใบผักตูมอีกดังหักลงอีกเลย คือกินดอกติ้วพี่น้องดอกติ้วอ่อน ดอกติ้วกินกับแก้วปลาแดกพี่น้อง สมๆ สม แกงให้ปลาเนาะแซ่บปะ
ส้ม
ส้ม
มันแก่ตัวขนาด
กรอบด้วยเหรอ
แล้วก็ไปแก่มันเกิด
กินไปเด้อ นะ คือว่าดีครับ ลงสี บดบ่ค่อยละเอียดแล้ว
แซ่บไหม แซ่บ
เฮ้ยแบบนั้น ใช้หมูแดงโลละ600ขีดละ60 บาทไหมวะ โลละ600พี่น้องเนี่ย
ซื้อ200
มันซื้อมา200เนี่ย สดิ้งก็ขีดละ60 บาท ซื้อมาอันนี้ เขาขาย3ขีดเท่าไหร่ปะ
ทำคิดไว้บ่
บ่แม่นเด้3ขีดร้อยจังไดมันก็โลขีดละ30 กว่าบาทด้วย เหยียบ200คือกันตัวนี้
เออ
ร้านกาฬสินธุ์นี่แหละพี่น้องอยู่ตลาดสังกะสีแหละพี่น้อง ตลาดล่างเหรอ คุณเอาใครมัน จริงๆเรา ข้าวขัวข้าวเหนียวก็ได้ต้นเนี่ย กินแซ่บเบิด แต่ว่ากับเขาพวกนี้บ่แนะนำกินดิบ
โดน
มันโดนส่วนจะมาวันเขาอาทิตย์หนึ่งผมนี่เลยครับมดแดงนี่ครับ เส้นน้ำแข็งมาจน เป็นน้ำขาวสมบัวปันแป้งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขาก็มาต้มมันสิสดที่บัดพี่น้องเนี่ยสด กินไปมากกว่าคะแนนท้องได้เท่า
ไปบอกเขา ไปบอกเขา
หาคนอ้วนผู้ใดเห็นมามักคนเนาะ มีบ่
มี
ผู้ใด
จะอยาก
ฮะ
ซื้อดิ
เดี๋ยว บ่ว่ามีว่าซั่นว่า มีก็มีในครอบน้ำพี่น้อง อ้วนแล้ว ทำยังไง
เนี่ย
แกงเส้นน้ำผสมครับ
แม่บ่สมปานใด
มันไม่กับมันออกมาเขาก็ซื้อน้ำตลาดพี่น้องเออ
คือเขาเฮ็ด ห้อยออกอ่อนๆนิ่มๆแข็งเป็นไง
แม่น เจ้าไปแล้ว คุยครับยังไง คุยใส่ไข่มดแดง แบบพริกหน่วยความหักโป๊ะ
เกลือ
นั่นเขาไปว่าตาเดียวบอกหลอกเลยห้ามเขา คลิปนี้เขากับฟ้าไปทำไม
จ้ะ
ครับ ขอบคุณผู้สำหรับชมเลยพี่น้องเอ้ย กดติดตามกด subscribe ให้เนี่ย เป็นกำลังใจกัน พี่น้อง FC เขามากด subscribe กับเสียเงินเสียค่ามีอย่างดอกเนาะ ผมได้ค่าโฆษณาครับเบิ่ง YouTube กะ เห็นโฆษณาจะเปิดฉามเด้อพี่น้องเพราะได้เงินไปซื้อไข่มดแดงก้อยทุกพี่น้องกินครับสวัสดีครับ